สวัสดีครับผมมากินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ได้เมนู หนึ่งปลาแจ่วบักเล่นพี่น้องเอ้ยปลาทูเค็มน้ำพริกอีกคือเก่าแล้วครับเนาะ <laughs> ปลาตัวละสามกิโลปลานิ่มใหญ่ไปใส่ไปซื้อมาพี่น้องมึงเดี๋ยวครับ หนึ่งปลานิลยักษ์ <laughs> เงือดไหลพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวห่อนๆอีกที่เก่าพี่น้องเอ้ย ครับก็มีปลาทูเค็มอีกแล้วพี่น้องนี่แจ่วบักเลนเขา พี่น้องเอ้ยเนี่ย ไปซื้อบักแตงโมจะทิ้งได้พี่น้องเด้อ ขูดติ๋วคนว่า ซ้ำกับบักฟักบักแฟงบ้านเขาแล้วพี่น้องหวานแซ่บอุ้ยขวดไทเนี่ยถ้าอย่างก็ดีได้พี่น้องจะทิ้งเด้อ เสียดายมันแพง กินเบิดรอด <laughs> ไปครับก็บอกลายใหญ่ห้างครับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่คือเก่าแหละมาเลยครับเด้อท่านใด เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ไก่อยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะไก่บ่โอ้มึงหัวปลานิลด้วยครับ หัวละกิโลหรือมั้ง มาครับมาเว่าลายใหญ่ห้างก่อนจะกินก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจบ้านน้อยๆพ่อใหญ่สี่ฝรั่งเศสนั่นเป็นได้ครับเด้อมื้อนี้ว่าจะไปเบิ่งกีฬาโอลิมปิกที่ได้ไปวุ้พี่น้องเป็นยังไงวุ้แดดดีดีมื้อไหนเมื่อวานฝนตกเบิดมือไปบ่ได้บ่ได้มาพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ำแจ่วบักเลนเฮานี่แหละ คุยกับรถพี่น้องเลยใส่น้ำปลาแดกนัวๆ อืม อืม ยาขิงเลยพี่น้องเด้อเปลือกแตงโมเขาน่ะ อืม ซ้ำห้องหนึ่งเมืองน้ำ เออแก้วขม นี่คำเรียกป่านะ พักอีกพี่น้องเลย มาชูเชฟน้ำดิ ย่างแซ่บเลยพี่น้องครับ เมนูบ้านบ้านเขา ครับ หวานนี่ดีพี่น้อง แก้วหมูเรียน ซื้อมัมซอยพี่น้องปลา ตัวละ สามกิโล หนึ่งเส้นเข้าเลยว่าติดมือใช่พี่น้อง ที่มันยีเป็นหนาอยู่ ปลาทูเค็มกับแซ่บเลยพี่น้องจำแจ่ว ยาฉิงเด้อพี่น้องยาฉิงเด้อ แกงส้มหมดครับ ซ้ำหมักน้ำหมักฟักปั้นเขาหน่ะ เนื้อปลาแน่นดีดี แกบุกเรียนนะ ไปจมมาปลาพี่น้องมึงจมไหวป่ะพี่น้อง ต้องซ่อนใส่ซ่อนจากใกล้มึงพี่น้องอืม ครับ หัวปลาหัวเดียว เนื้อหลายหลาย มันนิ่มไง ตามมากินมาฟักนะพี่น้อง เนื้อปลาด้วยพี่น้อง ข้ามในบ้านแห่ถือตาทีมคือตรงนี้หน่อยพี่น้องตรงนี้ป่ะ เจ้าบักเด็บเจ้าปลาแดกเจ้าบักเลียนแม่พี่น้องมันก็เข้ากันมันแรงตัว เนี่ยครับจะถิงจะถิงพี่น้องพี่น้องไปลองมือได้พอเสียพีซี จำห้องหนึ่งมึงน้ำเนาะ ปลาทูเค็มกับแซ่บพี่น้อง จำแจ่ว สุดยอดเลยครับมื้อนี้ เมนู หนึ่งปลาไง อืมครับ เนื้อปลาเป็นตะสอนเนี่ย ปลาตัวนี้เนื้อลาย เตรียมถาดอันยักษ์ไหมพี่น้อง อืม ถูเค็มกับแซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้องเลย เนี่ยปลา พี่น้องได้กินกับเมียงเนาะมาเด้อ กินกับพี่ซีเด้อ หนึ่งปลาไง หนึ่งปลานิ่มไง เนื้อไหม แก้วกับบองปลาแดกแก้วบักเรียนบ้านเขาไหมอืม หวานดีดีพี่น้อง โอ้อย่างแซ่บเลยพี่น้องเลย กินอาหารแบบบ้านเขาไหมแซ่บ นึ่งปลานิลยักษ์ใส่เปลือกแตงโม <laughs> แซ่บเพิ่น คักขนาดพี่น้องเลย อืมอืมมึงดูพี่น้องว่าว่าไม่ได้ตัวน้อยเด้ ครับถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจบ้านน้อยๆพอยีซีนะครับเด้อ เอาไว้เจอกันไหมนะครับเด้อ <laughs> กินพอเป็นพิธีพอมี ชิปทรงหัวหน้าเพิ่นไปนะครับเนาะ